อันนี้เป็น Huawei Huawei เอส เจ็ด อี นะครับ เครื่องรุ่นนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยคิดว่าเอ้ยทำวิดีโอดีกว่าเผื่อลูกค้าท่านใดมีเครื่องรุ่นนี้แล้วหาร้านเปลี่ยนไม่ได้นะครับ แต่ว่าทำวิดีโอช้าไปนิดนึงนะครับ คือจริงๆ เครื่องมันก็จะมีน็อต มีน็อตรอบเครื่องอยู่นะครับ แล้วก็มีฝาหลังปิดไว้นะครับ อันนี้ฝาหลังลูกค้าก็แตกนะครับ แต่ว่าลูกค้าว่าฝาหลังไม่เปลี่ยนไม่เอาดีกว่า เอาไปแค่ไปใช้ชั่วคราว ก็เปลี่ยนแต่หน้าจอนะครับ อันนี้ก็เอาฝาหลังออกมานะครับ อันนี้เป็น Huawei เอส เจ็ด อี นะครับ ตัวนี้ผมแกะไปแล้วนะครับ แต่ว่าผมมาประกอบกับ ให้ลูกค้าดูเฉยๆว่าลักษณะของเครื่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ การแกะเปลี่ยนก็จะเป็นก็จะเป็นแบบแบบที่ผมอธิบายนะครับ ก็คือเอาฝาหลังออก แล้วก็เลนส์กล้องตัวนี้ก็เอาออกนะครับ แล้วก็จะมีน็อตตามตำแหน่งต่างๆนะครับ น็อตเล็กก็จะรอบเครื่องนะครับ รูเล็กแล้วก็จะมีน็อตตัวใหญ่บางตัวนะครับ ตามรูใหญ่นะครับ แล้วก็เอาออก แล้วก็เอาแผ่นดำตัวนี้แกะกระดกขึ้นมานะครับ เราก็จะเจอลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้แพร อันนี้แพรชุดล่างตูดชาร์จ แพรแบต อันนี้เป็นแพรของจอนะครับ ถูกแบตเตอรี่ทับอยู่นะครับ แล้วก็ดึง ออกมาอย่างนี้นะครับ ก็จะเจออย่างนี้นะครับ อันนี้คือการเปลี่ยนหน้าจอนะครับ เอส เจ็ด อี สำหรับ Huawei นะครับ จอแตกหมดแล้วนะครับ ตัวนี้ก็กระเทาะออกง่ายนะครับ ตัวนี้ผมซอกแล้วแหละตอนแรก แต่ว่าผมประกอบให้ดู ลักษณะของจอก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ติดกาวรอบเครื่องนะครับ ติดกาวรอบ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 อย่างนี้นะครับ จอลูกค้าแตกละเอียดมาเราควรที่จะสังเกตดีๆนะครับ เผื่อมีกระจกไปรองอยู่ในชั้นของ body อย่างตัวนี้นะครับ ถ้ามีชั้น ถ้ามีกระจกไปรองอยู่ ก็จะทำให้จอมันเป็นจุดสีขาวนะครับ เวลาเราใส่เข้าไป ปัดออกให้หมดนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนหน้าจอโดยการแกะจอออกนะครับ ก็จะเหลือแกนกลางลักษณะอย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราใส่หน้าจอใหม่กันนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจงานซ่อม เอส เจ็ด อี ตัวนี้ถ้าหาร้านไม่ได้ ก็สามารถทักมาได้นะครับ เจ็ด เอส อี นะครับ ผมพูดผิดนะครับ Huawei เจ็ด เอส อี นะครับ อ่ะ แล้วก็ อันนี้คือจอใหม่นะครับ จอใหม่นะครับ อันนี้คือจอเก่า เราก็ลองจอก่อนนะครับ ก่อนที่จะใส่จริงเข้าไปให้ลูกค้านะครับ อ่ะ ถ้าลูกค้าท่านใด มีเครื่องรุ่นนี้แล้วหน้าจอแตกสนใจจะเปลี่ยนกับทางร้านสามารถทักมาได้นะครับ ส่งไปรษณีย์มาก็ได้นะครับ เบอร์โทรกับ ไลน์ ไอ ดี ผมแปะไว้ที่หน้าวิดีโอนะครับ รายละเอียดของทางร้านก็อยู่ที่ใต้คำอธิบาย อยู่ที่คำอธิบายใต้วิดีโอนะครับ อันนี้เรามาทำการลองจอก่อนนะครับ ก่อนที่จะใส่จริงนะครับ ลองจอแล้วก็กด ในลักษณะที่แพรมันอยู่ด้วยความเป็นจริงนะครับ แต่ว่าจอจะหมุนไปด้านไหนก็ช่างมันนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่จริง เราแค่จะใส่ลอง อ่ะ เครื่องเข้ามาหน้านี้แล้ว อ่า เลขหนึ่งจิ้มได้ เลขสอง เลขสาม เลขสี่ เลขห้าจิ้มได้นะครับ จริงๆต้องมีโทรฉุกเฉินนะครับ งงว่าทำไมไม่มีโทรฉุกเฉิน อาจจะเป็นที่ซอฟต์แวร์นะครับ จริงๆต้องมีโทรฉุกเฉินตรงนี้ เอาเป็นว่ารหัส เอาเป็นว่าหน้าจอเราจิ้มได้นะครับ เดี๋ยว ทัชสกรีนเราใช้ได้เอาง่ายๆ เดี๋ยวเราประกอบให้ลูกค้าไปเลยนะครับ ตัวนี้ อ่ะ การประกอบเครื่องก็ไม่ยากนะครับ เราก็แค่ใส่ อันนี้ต้องเอาออกนะครับ เพราะว่าต้องใช้แผ่จอตรงนี้ ใส่กาวนะครับ กาวตัวนี้ก็จะมีคุณสมบัติ เป็นน้ำอยู่นะครับ ตอนที่เราใส่ใหม่ๆนะ แต่พอผ่านไปสักชั่วโมงสองชั่วโมงกาวตัวนี้จะแข็งตัวนะครับ จะดึงจอไว้แน่นเลยนะครับ ใส่แค่สันขอบตรงนี้นะครับ ไม่ต้องใส่ตรงใต้ท้องจอก็ได้นะครับ เผื่อมีปัญหารอบหลัง เผื่อต้องแกะเปลี่ยนแกะแก้นะครับ มันจะเอาออกยากนะครับ ใส่แค่ตรงนี้ก็อยู่แล้วนะครับ เวลามันแห้งมามันแข็งเลยนะครับ อ่ะ หลังจากเราทากาวรอบจอเสร็จ มันอาจจะเยิ้มบ้างนะครับ แล้วก็ปาดทำความสะอาดให้มันเข้าไปข้างในนะครับ พยายามอย่าให้มันออกมาข้างนอกนะครับ รอให้กาวแห้งสักห้านาทีนะครับ สามนาที สองนาทีก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ลูกค้ารออยู่ก็เดี๋ยวผมใส่เลยนะครับ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เราพยายามอย่าลืมนะครับ ก็คือแผ่นพวกนี้นะครับ ไม่งั้นจะโผล่ออกมานะครับ แล้วก็แผ่นตัวนี้ก็จะบังกล้องอยู่นะครับ บังกล้องหน้าอยู่ เราต้องแกะออกให้หมดนะครับ นี่นะครับ มันจะบังกล้องอยู่อย่างนี้นะ จะทำให้กล้องไม่ชัดนะครับ อ่า ใส่จอก็ใส่ลักษณะด้านนี้เข้าไปนะครับ ลูกค้าท่านใดไม่สามารถทำเองได้ก็ทักมานะครับ หรือหาอะไรไม่ได้ก็ทักมานะครับ ราคาเปลี่ยนก็ไม่แพงนะครับ บวกค่าแรงบวกค่ารถบวกค่าของนิดหน่อยนะครับ อ่า อันนี้ก็ใส่ซ็อกเก็ตจอแล้วก็รีดสายแพรเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่แบตกลับเข้าไปนะครับ เท่านี้ก็เท่ากับ จะเสร็จแล้วนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ เปลี่ยนหน้าจอรุ่นนี้นะครับ อ่า ใส่แผ่นดำกลับเข้าไปนะครับ แล้วก็หาน็อตมาใส่ในตำแหน่งของมันนะครับ นี่เป็นรูใหญ่นะ รูใหญ่ก็ใส่น็อตใหญ่นะครับ รูเล็กก็ใส่น็อตเล็กนะครับ น็อตหัวเว่ยส่วนมากแล้วจะไม่ดูดแม่เหล็กนะครับ ก็เลยต้องใช้มือหยิบขึ้นมาใส่แบบนี้เอานะครับ จะดูดไม่ค่อยติดดูดไม่ค่อยอยู่ อ่าน็อตรูใหญ่ก็จะใส่เข้าไปตาม น็อตหัวใหญ่จะใส่เข้าไปตามรูที่ใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นน็อตเล็กนะครับ รอบเครื่องนะครับ อ่านี่นะครับเราก็ใส่น็อตกลับเข้าไปให้ลูกค้าให้ครบนะครับ แล้วก็จอก็ รีดรีดขอบมันหน่อยนะครับรีดให้มันลงไปแนบกับกาวให้สนิทสนิทนะครับ พยายามรีดรีดถูกาวออกด้วยนะครับรีดจอลงไปด้วยนะ ฝั่งไหนที่มันดูแล้วไม่สนิทเราก็พยายามรีดรีดออกนะครับ อันนี้ก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเท่ากับเสร็จ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อ่ะตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับตัวนี้ก็แค่ใส่เลนส์กล้องแล้วก็ติดกาวกลับเข้าไปนะครับตัวนี้เท่ากับจบงานส่งงานลูกค้านะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ประกอบเครื่องส่งงานลูกค้าก่อนนะครับลูกค้าท่านใดสนใจงานซ่อมกับทางร้านนะครับ สามารถที่จะทักมาได้นะครับแอดไลน์แล้วก็ทักมาหรือโทรมาเลยก็ได้นะครับหรือว่าจะคอมเมนต์ใต้วิดีโอก็ได้แต่ถ้าคอมเมนต์ใต้วิดีโอแล้วนานไม่มีใครตอบ เป็นวันสองวันแอดไลน์เลยนะครับแอดไลน์ทักมาเลยนะครับ หรือโทรมาเลยก็ได้นะครับ ร้านอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้นสอง หน้าธนาคาร ยู โอ บี นะครับแล้วก็มีที่ยูเนี่ยนมอลล์อีกสาขาหนึ่งนะครับชั้นใต้ดินนะครับ สะดวกที่ไหนก็ได้หรือลูกค้าอยู่ไกลจะสะดวกไปส่งไปรษณีย์มาก็ได้นะครับ ใส่ฝาหลังแล้วก็ใส่ด้วยกาว ยู วี กาวดำตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็รอให้มันหมาดๆหน่อยสักนาทีสองนาทีแล้วก็ค่อยแปะฝาหลังลงไปนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับผมขออนุญาตจบวิดีโอแค่นี้นะครับลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้นะครับขอบคุณครับ